ดอกงามเนาะ
แต่บานเนาะบานนี่
จ้ากำลังงามจ้ะ หอมขนาดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น ของเขาจนพุนเนาะ
งามจ้ะ แพ็คคู่โอ้
อืม
ยนะ อืม งามงามเลยเนาะ ดอกงามๆจ้ะ
อืม
ดอกงามเนาะ
แม่นงามไหมก็
อืมงามเนาะแต่ว่าดอกเพิ่นหักน้อยเนาะตุ่มใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง
แม่น
เอ
อุ้ย
้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็พาเดินทางเข้าป่าเฮ็ดคือเก่าจ้า
แม่นครับผม ครับ
พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
แม่นครับผม เข้ามามื้อนี้ก็สวยกว่าเมื่อวานเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า จ้ะเจ็ดโมงแล้วจ้ะ
แม่นครับผม
ไปตามตามชมเลยจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิหมานเฮ็ดหยังหลังจากเมื่อวานก็พ้อเห็ดบดดินเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นสิออกใหม่อีกบ่ ไปชมเลยจ้า
รอลุ้นเบิ่งครับว่าสิเพิ่นสิออกมาอีกบ่ครับมื้อนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้วครับผมของเดือนธันวาเนาะใกล้สิสิ้นปีแล้ว เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้สิโชคสิมานหรือบ่ไปกันครับผม
ดอกแรกแหกมานจ้า
เข้าดงครับผม
ซองผึ้งเขาดง
แม่ บานกำลังบานงามๆเลยครับนี่ครับ
แม่นจ้ะ บานใหม่อยู่เด้อจ้ะ
อู้ขายาวยังน้องไม่ต้อง
จ้า
มันๆนะครับผมลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับ
ดอกงามจ้ะ
ของเขาจนพุนเนาะ
จ้า ดอกงามเนาะ
ขายาวขนาด
จ้ะ
กระดงครับผู้เป็นบานจนรังแตกนี่ก็
แม่นจ้ะ ดอก
หลายดอกอยู่ไหมก็
อืม
แต่บานเนาะบานนี่
จ้า ก็บานใหม่อยู่เด้อพ่อกอง
กำลังมานี่นี่นี่
ใส่ ดอกนมเพิ่นบ่นี่
นี่นะดอกนมเพิ่น
อืม กำลังงามจ้ะ หอมขนาดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับ
ใกล้ๆกันเนาะ
แม่นครับ น้ำอ้อยครับผมเป็นอยู่น้ำกันเด้อกับผึ้งเขาดง
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ขาคือเตี้ยลงขึ้นไปก่อน
อืมเพิ่นแห้งดินแห้งจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวกันครับผม
เห็ดก็บ่สมบูรณ์คือยามฝนปานใดจ้ะ
แต่ก็ยังดีมันยังมีให้เก็บอยู่
อืมเห็ดผึ้งช็อกโกแลตเนาะ
อุ้ยมีดอกเดียว
กำลังออกอีก
นี่ๆน้อยๆฝากให้ส่งข้าได้ครับพี่น้อง ลายดอกเลยทั้งสอง
จ้า เอาไปก่อน
โอ้ดอกมันเป็นเถาเนาะ
จ้า
ดีละไว้เพิ่นเป็นเชื้อ
ดอก
โอ้ดอกงามๆเป็นยังไงบ้าง
จ้า อู้ยต้นไม้ดีด
ใส่บ่ไม่ก็
ไป
บ่ได้
บ่ได้ อืม ดอกงามๆจ้ะ
สมบูรณ์เนาะ
จ้าพุ่นดอกนั้นแฮ่งเฮ็ดอุปุอยู่
โอ้ มันเป็นนาฬิกาสายเป็นนาฬิกาหลมลุก
อุ
โอ้ตุ๊ก้ตาหลมลุก
ย
อู้ขา
นี่จ้ะ
เป็นอ้อยครับ
สองดอกเนาะขาหน่อยขนาด
นี่ <laughs>
เป็นแห้งแห้ง
บดดินครับ
พอกันนะเนาะ แต่ว่าเพิ่นดอกบ่ใหญ่เนาะพ่อกองเนาะ
คือบ่ใหญ่
ขาเตี้ยๆต่ำๆจ้ะ
<laughs> ไปเรื่องค้าได้เพิ่นสิเสียลงทุกเฮ็ดอยู่
แม่นจ้ะ
ดินเพิ่นแห้งลงเรื่อยเด้
อืมเจ้าของเพิ่น
<laughs>
แดงหนาเด้อจ้ะ
ยังมีตูมอยู่เนาะ
แดงหลังซ้ำจ้า
เพิ่งค่าลายครับผม
ดอกงามๆเนาะ ใส่ข้าวกล่องคือจั่งเห็นสมไปใส่ดอกนี้
ดี
ไผ
ไต่ใบไม้นี่ล่ะ
บ่ ว่าเสียดอกนึงคือจั่งแนมมาเห็นสอง โอ้ยแนมทางพุ่นก็เห็นทางพี้บัดบ่เห็น เนาะ อู้เดี๋ยวลูกเพิ่นมาละ
เพิ่งค่าลาย
อืม ดอกงามๆจ้ะ แพ็คคู่โอ
อืม้
ยงามคักจ้ะ อีก อันนี้ก็อยู่เป็นคู่เนาะ
แม่น สองคู่เนาะ
จ้า
ก่อแดงครับผม
เพิ่นเริ่มบานแล้วเนาะ
แม่น
อืม
ท้องยังขาวดีอยู่ครับผม
ปาด
งามแฮง
ตุกปุกจ้ะ โอ้ยเพิ่นแห้งบ่เพิ่นเลยแตกเนาะ
แม่
เพิ่นขาลายเด้อจ้ะ
โอ้ย
น้ำอ้อยจ้ะ
ออกงามๆครับผม
ดอกหนึ่งบ่ก็
แม่น
อืม งามอยู่เนาะ
แม่นครับ
ดอกเดียวบ่
กวนตูน
<laughs> ขาลายจ้ะ
น้ำอ้อยครับ
อืม
เป็นไปหลี
แม่นจ้ะ อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกนึง อันนั้นเป็นเขานะ เขายังพูนเลย เป็นน้ำอ้อยครับ
ดีเนาะ อืม
ดอกหนึ่งนะผม อ้อยครับผม
อืมมันบ่ได้เนาะ
น้ำอ้อยครับ
อืมดอกนี้งามคักเนาะกองเนาะ
กำลังงามครับซ้ำนี่
พูนอุ้ยท้องเพิ่น
ของแดงจริงๆ
แม่นจ้ะ
อืม
เป็นมะลิในนี่
มันดีอยู่ในนี้ตัว
จ้ะ
ถ่ายมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ เป็นหกเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เพิ่นล่าขาวๆน่ะก็
หลายอยู่เนาะ
เพิ่นบ่อันนี้เด้นะเพิ่นก็แข็งดีเด้
อุ้ยดอกนี้แมงเจาะเพิ่นเด้อจ้ะ เอาไหวบ่ เอาไหมก็ อืมผึ้งขาวจ้ะ กำลังเพาะเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ฮัดคือดอกใหญ่แท้เขาก็ น้ำอ้อยจ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ดอกเดียวขึ้นต้นคือเก่าครับ
จ้ะ
ขาลาย
อืม
เห็นทีละดอกเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
กอแดงครับผม
ดอกงามเนาะ
แม่น อีกดอกหนึ่ง
มาดีอยู่นี่เพิ่นอืมมันเป็นดอกไม้เนาะ
<laughs>
แตกจ้ะ
แต่ก็ยังแข็งดีเลยครับ
จ้า
ผึ้งน้ำอ้อย
อืมเพิ่นบานเนาะ
<laughs>
โอ้งามเด้อเนี่ย
บานงามๆไหมก็
อืมงามเนาะแต่ว่าดอกเพิ่นหักน้อยเนาะ
นี่
ก็แดงเด้อจ้ะ
กอแดง <laughs>
<laughs> อันนี้บานดอกใหญ่จ้ะ
อันนี้รุ่นปิ่งตะละนั้น
ท้องขาวอยู่เด้
ของยังขาวอยู่ตัวละ
อ จ้ะ
ขาวหน่อยครับผม
บานเนาะ
บานก็ยังแข็งอยู่
จ้ะ บาดดอกนี้เนาะตูมงามๆจ้ะ
เอาบ่ง่ายเลยบนหักแตกนะนี่
แม่นจ้ะเพิ่นแห้งเนาะสีก็อยากซีดๆเนาะพ่อปอง
แม่
แดงงา จ้ะ ก็แดงเด้อจ้ะสีสีคือเก่าเนาะ
แม่น เป็นน้ำหุ่มเพิ่นครับ มาเลยเนาะ
จ้ะ
บานเพิ่นเครื่องอีกไหมก็
โอ้ยเนาะเพิ่นดีอยู่เนาะ
ตัวบานกำลังงาม
ก็เลยบาน บานใหม่เด้นี่
แม่
โอ้ยขาเนี่ย
ขาพวกยาวเลย ท้องยังขาวดีอยู่ครับผม
จ้ะ
เบิ่งตรงนี้แม่ก็
ป้า ตุ่มใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง เอ้
อุ้ยขา
ยขาก็ใหญ่ งามคักเนาะดอกนี้เนาะ
แม่น ขาลายครับผม
งามเนาะ
แม่น หลายดอกเลย
แม่นจ้ะ
ถือว่าเป็นหมู่เนาะ
จ้ะอุ้ยเพิ่นมีลูกพ่อกอง
ลูกก็บ่ใหญ่ดอก
<laughs>
พี่ลูกเพิ่นสิใหญ่ นี่แพ็คคู่เลย
อืม งามๆเลยเนาะ
นี่เขาจะได้มาก่อนลูกคนนี้ถึงใจ
เอาไว้บ่
ปาดเอา
ดี
โอ้ได้อยู่
จีน้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง
พี่ทั้งผี หลายดอกเรื่องมันเกือบสิบอยู่มันก็
เจ็ด เจ็ดดอกเนาะ
หมู่เดียวกันครับ
มาหันบ่เห็นเนาะ
มันก็อยู่ในอุ้ม ตรงนี้ครับไม่โตขึ้น เอาอุ้มใหญ่
ใหญ่เพิ่นโอ้สองดอกเพิ่นเอาบ่ได้เลยจ้ะสามเพิ่นเนาะ
อืม
ก็แดงจ้ะ
ตัวแดงครับผม แดดก็ชอบเนี่ยมันอยู่โล่งเนาะตรงนี้เนาะ
จ้า
ตูมงาม
อืมงามค่ะ
บ้านก็มีครับผม
บานบานใหม่จ้ะ อืมเพิ่นถือตีบ่ผู้กองฮะ
น่าจะแมน
เพิ่นคือนอนเนี่ย
แมนแล้วนะหัวขาดเลย
นี่หัวขาดเลยจ้ะได้สองดอกนะ
ครับผม
แดงบางเนาะ
ทางดอกใหญ่อยู่
จ้ะ
ครับได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับผมพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งผลงานนำแม่ก้องครับว่าสิโชคสิหมานหรือบ่มื้อนี้ ไปกันครับผม
มาเบิ่งผลงานมื้อนี้จ้ะ เข้าป่าหาเห็ดจ้ากะหมานบ่แห้งเด้อจ้ะมื้อนี้ ได้เห็ดเกือบเต็มตาอยู่จ้า
แม่นครับผม
ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดดอกบานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
จ้าดอกนุ่มเพิ่นก็ได้อยู่จ้ะ เห็ดส่วนหลายก็สิเป็นขาลายจ้ะพี่น้อง
เพิ่งขาลายเพิ่งขาดงเราก็ได้ช่วงแรกๆก็อยู่โอ้ยก็เป็นบานแหน่เนาะ
เพิ่ง แม่นจ้ะดอกนุ่มก็นี่แหละจ้ะที่เห็นจ้ะเพราะว่าเอาดอกงามมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะกอแดงก็ได้
แม่น
ได้หลายดอกอยู่เนาะแต่ก็ ยังออกห่างๆอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมเพิ่งน้ำอ้อยแหน่
ผึ้งน้ำอ้อย กับบานจ้ะ
ส่วนมากเป็นบานเพิ่งน้ำอ้อย
แม่นจ้ะ
สิยังมีตูมงามๆแหน่ก็เป็นผึ้งขาลายเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
เห็ดบดดินก็ได้นิดเดียวได้จักดอกดอก
บ่พ้อกันจ้ะพี่น้องมานำหาตามหาบ่พ้อเลยจ้ะว่าเพิ่นสิออกอีกก็บ่พ้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้แม่กองก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะที่คอยมาส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินครับผม ก็ฝากไว้นำทุกๆท่านอีกครับผมสำหรับคลิปวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ รถก็ยางหัวเด้อครับพี่น้องมื้อนี้จักสิเมื่อจังใด รถอ้ายบ่าวคอนเฮากับพังคือกันครับ มานำกันพังทั้งสองคันครับจักสิเมื่อจังใดบาดนี้